ช่วงนี้นะครับมีคนนินทาคุณช่วงนี้มีคนอยากจะเอาชนะคุณนะครับอยากจะให้คุณตกต่ำกว่าเขานะฮะแต่เขาว่านะฮะชีวิตเขาไม่เคยดีกว่าคุณเลยนะนั่นคือความตกใจอันนึงนะที่คุณไม่ต้องซีเรียสเลยนะว่าคุณจะล้มเพราะดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นและจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณเชื่อฟังคลิปนี้ดีๆนะครับกลุ่มราศีสี่ราศีนี้นะครับที่มีเกณฑ์ดวงจะโดนนินทาซะหน่อยนะแต่ดวงคุณดีมากเลยนะไม่ต้องซีเรียสเลยนะนั่นคือกลุ่มราศีแรกนะครับได้แก่ชาวราศีกุมนั่นเองนะฮะราศีที่สองนะครับได้แก่ชาวราศีมีนนั่นเองนะฮะชาวราศีมีนเนี่ยดีในแง่ของงานนะครับพอดีคืองานคุณขายดีไงมันก็เลยโดดเด่นกว่าคนอื่นนะครับนะส่วนชาวราศีกุมเนี่ยจะโดดเด่นเพราะผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษแล้วเขาอิจฉาว่าทำไมเขาไม่เห็นได้แบบเขาเออแบบนั้นบ้างเนาะและราศีที่สามนะครับได้แก่ชาวราศีกันเองนะฮะชาวราศีกันเนี่ยโดดเด่นด้วย performance ตัวเองนะทำเองสร้างเองแต่มันมีคนอิจฉาเราไงว่าเราอะทำได้ไงวะมีคนช่วยแน่ๆเลยจริงๆเราสร้างเองมาตลอดเลยนะครับและราศีสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวราศีอะไรชาวราศีธนูนั่นเองนะฮะชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่ามันมีคนหนุนอยู่อยู่เนืองๆเนาะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนาะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็อิจฉาว่าทำไมคุณเก่งกว่าเด่นกว่าเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสสี่ราศีนี้ยังไงก็เฮงก็ปังนะฮะวันนี้อยู่ที่ไอคอนสยามถ้าเกิดใครชอบก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วเจอกันใหม่นะครับ